สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ มื้อนี้กลับมาพ้อกับพ่อใหญ่อ้วนนะครับเนาะ ก็สิเอาเพนียดที่สิส่งมื้อนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็เครื่องมือครับ เฮ็ดแทบตาย มื้อคืนเฮ็ดฮอด 2-3 ทุ่มนะครับ ย้านบ่แล้ว ก็ปรากฏว่าแล้วอยู่ ได้จักโต ได้ 10 โตครับ ก็มีสาวอีก ห้าอยู่ในหั้น สาม สี่ เป็นเก้า สาวทั้งหมดเก้าโตนะครับเนาะ เบิ่งแล้วกันว่ามื้อนี้ไปไสแหน่ ตามที่ติดไว้ อันนี้ไปสตูลนะครับ สตูลนี่เป็น สตต. สองข้างบวกสาว 10 เมตร อันนี้ก็ สตต. ไปสงขลา อันนี้ไปนครปฐม สตต. ซื่อๆ อันนี้ก็เพนียดชานเดียวนะครับ ไปไสนี่ กรุงเทพฯ อันนี้ สตต. ไปยะลานะครับ อันนี้ไปนครศรีธรรมราช ชานหักสองข้างบวกสาวนะครับ ตัวนี้ชานหักข้างเดียวไปบึงกาฬ ตัวนี้ชานเดียวไปปราจีนนะครับ ตัวนี้ไปยโสครับ นกกวักสองทาง อันนี้ไปอยุธยาครับ อำเภอภาชีนะครับ เป็นสองชานธรรมดา บ่มีสาว ก็มีสาวอยู่ห้าโต 8 เมตรโตหนึ่ง นอกนั้นก็ 10 เมตรนะครับ อันนี้คือทั้งหมดที่สิส่งมื้อนี้นะครับ เนี่ยครับ <laughs> ก็มื้อนี้ก็มีงานครับ มีคนเสียชีวิตนะครับ เพิ่นบ่สบายนะครับ ก็อยู่บ้านข้างๆ กันนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งส่ำนี้นะครับเนาะ เจอกันใหม่มื้อหน้าแล้วกัน สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ